สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน วันนี้มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel นะครับผม วันนี้ก็วันที่ สามสิบ นะครับวันที่ สามสิบ ก็ ก็จะมาสรุปสรุปบนล่างให้นะครับผมสรุปบนล่างก็คือ ลงให้แล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่มันเยอะไป สูตรนี้มาตัดให้เหลือน้อยหางนะครับให้เหลือน้อยหางก็ไม่รู้ว่า จะ ตัดผิด ตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะตัดถูกตัดผิดยังไงก็ เพื่อนๆก็ใช้พิจารณญาณเอาเองนะครับผม ก่อนที่จะไปดูสูตร ตัดสูตรดับอะไรก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ ตามกฎทางช่อง YouTube เขานะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิด กฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชุดสรุปวันนี้ ที่ผม นำมาเสนอในวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรนี้จะไปต่อได้ไหมจะหลุดไหมอะไรไหมเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับก็ทำไปตามสูตรนะครับผม ทำไปตามสูตรนะครับสูตรมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับผม ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ในส่วนที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ก็เป็นคู่โต๊ดสองตัวบนนะครับสองตัวบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับอันนี้ผมแยกให้แล้วนะครับผม สองตัวบน เหลือจากตัดดับแล้วนะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เก้า สาม สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า สี่ สาม หก แปด เก้า หก เจ็ด หกนะครับไปกลับด้วยนะครับผมไปกลับไปกลับด้วยนะครับ ทำให้เต็มที่แล้วครับไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับผม ถ้าในนี้หลุด ก็น่าจะไปอยู่ในชุดเต็มนะครับในชุดเต็มในคลิปก่อนหน้าที่ลงให้นะครับในคลิปก่อนหน้าถ้าที่ผมตัดให้หลุดนะครับอาจจะไปอยู่ในชุดเต็มนะครับ อันนั้นผมยังไม่ได้แยกให้นะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบน อันนั้นผมไม่ได้แยกให้นะครับแต่คลิปนี้ผมแยกให้เลยครับบนคือบนล่างคือล่างนะครับผม มาแล้วครับอันนี้ล่างคือล่างนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับไม่เกี่ยวกับบนอันนี้ก็ เหลือจากตัดดับแล้วนะครับเหลือจากตัดดับแล้วก็เหลือไม่เยอะนะครับ สูตรล่างผมมีสูตรตัดเยอะนะครับผมสูตรบนนี้ มีสูตรตัดน้อยสูตรมากครับทำไม่ค่อยได้ครับ ทำได้งวดสองงวดสิบงวดมันหลุดเงี้ยไม่มั่นใจครับไม่อยากเอามาใช้ แต่สูตรดับล่างนี้ผมมีเยอะครับมันก็เลยตัดได้เยอะเหลือน้อยหางนะครับผม ในเมื่อสูตรในเมื่อหวยเหลือน้อยหางมันก็จะมีความเสี่ยงเยอะนะครับ โอกาสที่จะหลุดที่จะพลาดมีเยอะนะครับเพราะว่ามันมีน้อยหางตัวเลือกมีน้อยลง โอกาสที่จะ พลาดมีมาก พอสมควรนะครับ ถ้าเลขเยอะไปก็ เปลืองตังค์นะครับเปลืองตังค์ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าเลขเยอะไปก็เปลืองตังค์ถ้าเลขน้อยตัว ก็ประหยัดตังค์ แต่ โอกาสที่จะหลุดมีเยอะนะครับตัวเลือกมีน้อยโอกาสที่จะหลุดมีเยอะนะครับ ที่เหลือเหลือจากตัดดับแล้วสองตัวล่างก็จะมีหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับไปกลับนะครับผม สามห้าห้าสาม สองหกหกสอง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม ส่วนตัวส่วนตัวผมชอบนะครับชอบมากที่สุดก็คือสองหกนะครับกับเจ็ดเก้านะครับ สองหกเจ็ดเก้า อันนี้เป็นการเป็นเป็นเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ต้องชอบตามผมก็ได้นะครับไม่ต้องชอบตามผมก็ได้นะครับผม เพื่อนๆอาจจะมีในใจอยู่แล้วก็ได้ก็เอาที่เพื่อนชอบ คิดได้เองได้อะไรได้นะครับตัดสินใจเองนะครับผม ตังนั้นเป็นของท่านนะครับไม่ใช่ของแอดนะครับผม ก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็ คิดเยอะๆนะครับ ถ้ามันไปชนกับสูตรอาจารย์อื่นท่านท่าน ท่านอื่นในหลายท่านอืมโอกาสมีมีมาจะมาก็มีเยอะนะครับ ก็ลองเอาไปชนกับสูตรของอาจารย์อื่นด้วยได้นะครับผม อันนี้เป็นสามตัวบนตรงโต๊ดไปกลับนะครับผม อันนี้ก็ สรุปมาให้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อืมถ้าจะตัด ให้เหลือน้อยกว่านี้เพื่อนๆก็ไปตัดกันเองนะครับ สามตัวบนก็เหลืออยู่ ศูนย์หนึ่งห้าไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์สามแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์สามสาม ศูนย์เจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองห้า หนึ่งสองแปด หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามเจ็ด สองสี่หก หนึ่งสี่หก สองสี่ห้า สองห้าเจ็ด สองห้าเก้า ประมาณนี้นะครับไปกลับด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมก็จะเน้นสีแดงนะครับเน้นสีแดงก็คือศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ สาม แปด สอง สี่ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม เจ็ดนะครับเป็นรองนิดๆชอบ หน่อยๆก็ ไม่กล้าตัดทิ้งก็มีหนึ่ง สี่ หกนะครับไม่กล้าตัดทิ้งเลย แล้วก็สอง ห้า เก้า สอง ห้า เก้านะครับ อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวนะครับผม มาปิดท้ายกันด้วยเลขดับสามบนคงที่นะครับเลขดับสามตัวบนคงที่นะครับ ถ้างวดนี้ผ่านก็จะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนหลักเกณฑ์การคิดคำนวณแบบไหน เพื่อนๆก็ไปไล่แล้วไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับที่ผมเคยลงให้แล้วนะครับ หลักการวิธีคิดคำนวณ เลขสูตรนี้มีที่มาที่ไปแน่นอนนะครับอันนี้เป็น ลองให้เพื่อนๆเป็นงวดที่สี่นะครับเป็นงวดที่สี่แต่การคิดคำนวณย้อนหลัง ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดงวดแล้วนะครับดับ อยู่ตลอดนะครับยังไม่สะดุดนะครับดับผ่านตลอดหนึ่งร้อยหกสิบแปดงวด ถ้างวดนี้เป็นดับผ่านอีกทีก็จะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับผม สูตรนี้ก็คือ หลักหมื่นหลักแสนนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็ไปเทียบดูนะครับ จะไปเทียบอะไรแบบไหนในคลิปนี้ไม่มีนะครับผมเพื่อนๆก็ ไปย้อนดูกันเองนะครับผมจะเขียนคำว่า ดับบนคงที่ ดับผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดงวดอะไรนี่แหละครับ อันนั้นคือแม่สูตรและหลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผม งวดนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สี่ สองนะครับ แล้วก็หก เจ็ด เก้านะครับอันนี้รับประกันได้ครับ เลขมีหกประตูถ้า มีเจ็ด แปด เก้าประตูหนึ่ง สี่ สอง หก เจ็ด เก้าเอาอยู่แน่นอนนะครับเอาอยู่แน่นอน ลงให้เพื่อนเพื่อนสี่งวดสามงวดก็ ผ่านจริงนะครับผ่านจริง ที่ขยายตัวเลขให้อีกทีก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้านะครับที่ขยายตัวเลขออกมา ออกมาให้เพื่อนๆอีกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สูตรจะว่า นะครับแล้วแต่สูตรจะพาไปนะนะนะครับว่าจะดับผ่านไหมไอ้ ห้าหางที่ นอกเหนือจากหนึ่ง สี่ สอง หก เจ็ด เก้านะครับ แต่ที่ลงให้เพื่อนๆสามงวดที่ผ่านมาก็ ดับผ่านเอาอยู่จริงนะครับผม ใกล้หวยออกเต็มทีแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครมีสูตรเด่นสูตรอะไรอยู่ในมือ เลขมันเยอะมันล้นมือเกินไปก็สูตรนี้ช่วยได้นะครับช่วยได้ นำสูตรนี้ไปตัดได้นะครับผม คลิปที่ลงวันนี้ก็อาจจะสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยววันหวยออกก่อนหวยออกหนึ่งวันหรือวันหวยออกผมจะลงทางช่อง หวยอีกทีนะครับเพื่อนๆก็ไปดูตรงนั้นอีกทีนะครับถ้าดูในคลิปนี้แล้วมัน ไม่ชัดเจนมัวหมองอะไรอย่างนี้นะครับก็ ไปดูที่ห้องหวยต่างๆนะครับที่ผมลงนะครับผมก็จะเอาไปลงในวันที่หวยออกนะครับ ก่อนหวยออกแน่นอนนะครับผม สูตรดับสองตัวล่างสามตัวบนไปกับอะไรก็รับกินอะไรก็จะเอาไปลงที่โน่นนะครับผม จะลงคลิปนี้มันก็ยาวนะครับวันนี้ก็มาสรุปให้นะครับผมมาสรุปให้ จะถูกอกถูกใจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผม สำหรับสูตรดับสามตัวบนคงที่ ถ้าใจไม่แข็งพอก็อย่าเอาไปใช้นะครับ สำหรับคนคอเดียวกันเท่านั้นนะครับที่ จะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้คนคอเดียวกันเท่านั้นนะครับคนที่ กล้าได้กล้าเสียเท่านั้นนะครับ เหมาะกับคนที่กล้าได้กล้าได้กล้าเสียนะครับสูตรนี้ เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าสูตรนี้จะดับอยู่อีกไหมไม่มีใครทราบได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับถูกหวยรวยเบอร์ ชุดใหญ่ๆกันนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมแอด รับชมคลิปแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม สำหรับคนเข้ามาใหม่ๆถ้าถูกใจก็กดลิฟต์กด แชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับคนเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม